วันนี้ผมขอพูดถึงคนคนหนึ่งท่านผู้ชมอาจจะเคยได้ยินข่าวของคุณคนนี้คือคุณประชัยเลี้ยวไพรัตน์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัท TPI PL ปูนซีเมนต์ไทยทำไมผมต้องพูดถึงคุณประชัยเดี๋ยวผมจะเล่าตอนจบให้ฟังคุณประชัยเนี่ยเป็นอัจฉริยะเรียนเก่งมากจบ University of California ที่เบิร์กลีย์คนละที่กับผมของผมนี่ที่ LA ของเขาที่เบิร์กลีย์จบทางด้านฟิสิกส์ในแวดวงวงการยอมรับว่าคุณประชัยเป็นคนเก่งมากแล้วหลายอย่างคุณประชัยทำเนี่ยคุณประชัยเคยพูดไม่ได้พูดเล่นนะฮะเขาพูดจริงเขาบอกไอ้โรงไฟฟ้านี่เหรอขอประทานโทษครับผมใช้ตีนทำก็ทำได้ง่ายๆไม่ยากหรอกคุณประชัยบอกชีวิตเขาเนี่ยถ้าเขาทำธุรกิจอะไรที่ไม่เกี่ยวกับอุตสาหกรรมแล้วเนี่ยเขาเจ๊งทุกอันแต่ถ้าเขามาจับอุตสาหกรรมแล้วเนี่ยไม่มีอุตสาหกรรมอันไหนที่เขาทำไม่ได้และไม่มีอุตสาหกรรมอันไหนที่ไม่ประสบผลสำเร็จคุณประชัยได้พิสูจน์ชัดเจนว่าเขาเป็นคนมีวิสัยทัศน์ไกลมากตั้งแต่สมัยที่เขามาทำกิจกรรม petrochemical ท่านผู้ชมจำบริษัท IRPC ได้ไหมที่ปตท.ไปยึดเข้ามา IRPC นี่คือต้นแบบที่คุณประชัยเริ่มอุตสาหกรรม petrochemical ทางต้นน้ำแล้วก็กระจายมาถึงปลายน้ำมาเป็นเม็ดพลาสติกเป็นโน่นเป็นนี่มาจากมันสมองคุณประชัยรัฐบาลมีท่าเรือที่แหลมฉบังคุณประชัยสร้างท่าเรือน้ำลึกที่ระยองเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ไกลมากเพิ่ม 2540 ต้มยำกุ้งทำให้บริษัท TPI นั้นมีหนี้สินเยอะก็เลยเกิดกระบวนการยึดทรัพย์สินของคุณประชัยไปและหนึ่งในคนอยู่เบื้องหลังนี้ก็เป็นคุณทักษิณชินวัตรเช่นกันโดยได้รับความร่วมมือจากปตท.เพราะคุณประชัยนั้นถ้าไม่ยึด IRPC มาแล้วคุณประชัยจะสามารถฟื้นตัวขึ้นมาและจะเป็นอันตรายต่อปตท.เพราะว่าวิธีคิดคุณประชัยกับวิธีคิดและวิธีทำงานของปตท.นั้นมันคนละรูปแบบว่ากันว่าตอนนี้พนักงานเก่าของ IRPC ที่เคยอยู่คุณประชัยทำงานคนละแบบกับพนักงานปตท.เพราะพนักงานปตท.ทำงานแบบข้าราชการประจำแต่พนักงานเก่าของ IRPC ของคุณประชัยนั้นทำงานแบบเถ้าแก่เพราะว่าเถ้าแก่จะสั่งงานสั่งโน่นสั่งนี่สั่งนั้นผมมีหลานคนหนึ่งซึ่งไปทำงานเป็นที่ปรึกษาของบริษัท IRPC เขาเล่าให้ฟังว่าจากการที่เขาไปสัมผัสในฐานะเป็นที่ปรึกษาแล้วเนี่ยเขาเห็นชัดเจนว่าพนักงาน IRPC ที่เคยอยู่คุณประชัยเก่านั้นทำงานดีมากตัดสินใจเร็วเดินหน้าลุยทันทีเลยไม่มีรีรอไม่มีชักช้าเลยแม้แต่นิดเดียวตรงข้ามกับพนักงานของปตท.ซึ่งกลายเป็นข้าราชการประจำกระบวนการยึด IRPC ของคุณประชัยนั้นยึดออกไปนั้นเป็นกระบวนการทางการเมืองณวันนั้นที่คุณประชัยทำ IRPC แล้วขาดสภาพคล่องเพราะเกิดเหตุการณ์ 2540 คุณประชัยได้ไปเจรจาทุนจีนมาแล้วให้มาปล่อยกู้คุณประชัยเพื่อเอามาเคลียร์หนี้เพื่อเดินงานต่อโดยแบ่งหุ้นให้แต่ท่านผู้ชมรู้ไหมว่ารัฐบาลคุณทักษิณชินวัตรนั้นได้ติดต่อรัฐบาลจีนบอกว่าให้ บริษัทเงินการเงินของจีนนั้นที่จะเอาเงินกู้คุณประชัยให้ถอยตัวไปก็เลยถอยไปคุณประชัยก็เลยต้องสู้ในคดีในศาลต่อสู้มาจนในที่สุดแล้วแพ้อำนาจทางการเมืองรัฐบาลทักษิณก็ส่งพลเอกมงคลอมพรพิสิทธิ์เข้าไปนั่ง IRPC คนพวกนี้ทำงานไม่เป็นแต่อาศัยอำนาจทางการเมืองเข้าไปก็เลยมีเรื่องมีราวเรื่องไปคอร์รัปชันบ้างซึ่งผมไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำแต่ว่ามันมีเหตุการณ์ชนิดเกิดขึ้นที่ผมเล่าให้คุณประชัยฟังเนี่ยก็เพราะว่าคุณประชัยเป็นมนุษย์อัจฉริยะในเรื่องของการวิจัยในเรื่องของสิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับทางวิทยาศาสตร์ที่ผมเรื่องนี้มาฟังเพราะว่าผมรู้ว่าคุณประชัยเวลาแกศึกษาเรื่องอะไรแกศึกษาอย่างละเอียดอาจารย์ตามมหาลัยต่างๆก็สู้ไม่ได้ที่ผมจะพูดให้ฟังนี้เนี่ยเดี๋ยวท่านผู้ชมจะหาว่าผมขายของให้คุณประชัยไม่ใช่แต่ผมจะเบื้องหน้าเบื้องหลังของปุ๋ยที่คุณประชัยปุ๋ยอินทรีย์ TPI ที่คุณประชัยทำขึ้นมาแต่ผมจำเป็นต้องเล่า background คุณประชัยให้ท่านผู้ชมฟังซะก่อนว่าคนคนนี้ไม่ใช่เป็นคนธรรมดาคุณประชัยเล่าให้ฟังว่าคนไทยนี่โดนหลอกมาตลอดยกตัวอย่างเรื่องปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยแกสนใจเพราะแกสนใจเรื่องอะไรแล้วแกลงไปศึกษาอย่างละเอียดและแกสนใจที่จะใช้ปุ๋ยอินทรีย์เพื่อต่อต้านปุ๋ยสารเคมีคุณชัยบอกว่าคุณรู้ว่าปุ๋ยอินทรีย์คุณสติรู้ไหมมีข้อเท็จจริงเรื่องปุ๋ยอินทรีย์ที่หลายคนยังไม่รู้เข้าใจผิดปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยนักวิชาการหลายคนเข้าใจผิดไปอ้างว่านี่คือปุ๋ยคอกขี้วัวขี้ควายเศษใบไม้ใบหญ้าอุจจาระคนอย่างที่คนชาวไร่ชาวนาทั่วไปและข้าราชการบางคนแม้แต่อาจารย์บางคนของมหาลัยเกษตรก็ยังเข้าใจผิดฝังลึกในจิตใจมาตลอดเพราะว่าตกอยู่ภายใต้การครอบงำของพ่อค้าผู้ขายปุ๋ยเคมีและเข้าใจผิดนี้มาตั้ง50 ปีกว่าแล้วความจริงแล้วปุ๋ยคอกมูลสัตว์อุจจาระหรือต้นไม้ใบหญ้าคุณประชัยบอกเป็นเพียงวัตถุดิบที่ใช้ในการผลิตปุ๋ยอินทรีย์แต่ไม่ใช่ปุ๋ยอินทรีย์ท่านผู้ชมครับเข้าใจไหมฮะปุ๋ยคอกมูลสัตว์อุจจาระต้นไม้ใบหญ้าเป็นเพียงวัตถุดิบที่ในการใช้ผลิตปุ๋ยอินทรีย์แต่ไม่ใช่ปุ๋ยอินทรีย์จึงไม่มีคุณสมบัติของปุ๋ยอินทรีย์เลยคุณชัยยกตัวอย่างให้ฟังว่าเหมือนหินปูนเป็นวัตถุดิบในการทำปูนซีเมนต์แต่ไม่ใช่ปูนซีเมนต์เพราะกระบวนการผลิตของปูนซีเมนต์ต้องเอาหินมาผ่านกระบวนการที่ใช้ความร้อนสูงถึง 1,250 องศาเซลเซียสกว่าจะทำเป็นปูนซีเมนต์ได้ในทางการเกษตรชาวไร่ชาวนานักวิชาการทางเกษตรยังฝังจิตฝังใจว่ามูลสัตว์ใบไม้ใบหญ้าเป็นปุ๋ยทำให้ทุกคนไม่อยากใช้ปุ๋ยอินทรีย์เพราะว่าเวลาเอาสารอินทรีย์เช่นใบไม้ใบหญ้าปุ๋ยคอกขี้ไก่ขี้หมูขี้วัวใส่ต้นไม้จะไม่ทำให้ต้นไม้เติบโตเพราะมันมีเขาเรียกว่า germination index หรือว่าดัชนีการงอกและเติบโตสารอินทรีย์ต่ำส่วนปุ๋ยอินทรีย์ที่ทำตามหลักการที่ถูกต้องตามหลักวิทยาศาสตร์ที่คุณประชัยไปศึกษามาคุณประชัยเรียกนักวิชาการมาประชุมร่วมกันเลยค้นคว้ากันพืชและผลไม้ที่ใช้ปุ๋ยอินทรีย์จริงๆจะเจริญเติบโตจะมีสารอาหารพร้อมที่จะให้ดูดซึมเข้าไปในลำต้นทำให้พืชเจริญเติบโตงอกงามได้ดีกว่าปุ๋ยเคมีมีหนำซ้ำราคายังถูกกว่าปุ๋ยเคมีมีประสิทธิผลได้เร็วเท่ากันและได้ผลดีกว่าการใช้ปุ๋ยเคมีซะด้วยซ้ำเพราะว่าในปุ๋ยอินทรีย์มีทั้งธาตุอาหารหลักและอาหารรองพร้อมจุลธาตุและมีจุลินทรีย์และฮอร์โมนต่างๆช่วยเสริมสร้างการเจริญเติบโตของพืชจุลินทรีย์ที่อยู่ในปุ๋ยอินทรีย์ ที่ทำตามกระบวนการที่ถูกต้องนั้นมันจะช่วยย่อยธาตุอาหารในดินให้กลายเป็นธาตุอาหารเพิ่มขึ้นธาตุอาหารฮอร์โมนต่างๆเหล่านี้จะทำให้ได้ผลิตผลมากขึ้นไม่ได้ช่วยให้ดินเสียนอกจากนั้นไม่จำเป็นต้องใช้ยาฆ่าแมลงนี่คือเคล็ดลับปุ๋ยอินทรีย์ที่คุณประชัยคิดค้นขึ้นมาคุณประชัยคิดค้นขึ้นมาจากความเป็นอัจฉริยะของตัวเองนั้นถ้าใช้แล้วเนี่ยไม่ต้องใช้ยาฆ่าแมลงเพราะว่าแมลงไม่ลงคุณประชัยแนะนำนะครับใบไม้ใบหญ้าปุ๋ยคอกขี้ไก่ขี้วัวขี้หมูไม่ใช่ปุ๋ยอินทรีย์ท่านผู้ชมอย่าเข้าใจผิดไม่ใช่ปุ๋ยอินทรีย์เป็นสารอินทรีย์ที่ต้องนำมาเข้ากระบวนการก่อนถึงจะเป็นกลายเป็นปุ๋ยอินทรีย์ที่มีคุณภาพไม่แพ้ปุ๋ยเคมีแต่ถูกกว่าปลอดภัยกว่าซึ่งคุณประชัยก็ได้ทำปุ๋ยขึ้นมาท่านผู้ชมอาจจะว่าคุณตัวนี้คุณมาโฆษณาขายปุ๋ยคุณประชัยนี่ไม่ใช่จะพูดถึงเรื่องปุ๋ยที่คุณประชัยทำนั้นต้องเล่าที่มาที่ไปของตัวตนที่แท้คุณประชัยว่าแกเป็นคนยังไงแกเพี้ยนหรือเปล่าแกอัจฉริยะไหมแกปากพูดจาไม่เข้าหูคนแต่สิ่งที่แกพูดนั้นเป็นความจริงหมดคุณประชัยก็เลยผลิตปุ๋ยอินทรีย์ขึ้นมาชื่อปุ๋ย TPI ผมเนี่ยมีบ้านอยู่เชียงรายผมทำการเกษตรปลูกข้าวปลูกพืชทำไร่เลี้ยงควายท่านผู้ชมครับมีพ่อบ้านดูแลล่าสุดเขามาเล่าผมฟังว่าปุ๋ยอินทรีย์ที่ผมใช้เนี่ยซึ่งคุณประชัยให้มาเนี่ยย่อยธาตุอาหารในดินให้กลายเป็นธาตุอาหารเพิ่มขึ้นได้ผลิตผลมากขึ้นไม่ทำให้ดินเสียนอกจากนั้นแล้วพ่อบ้านผมบอกว่าไม่จำเป็นต้องใช้ยาฆ่าแมลงซึ่งเป็นอันตรายกับร่างกายชาวไร่ชาวนาผู้บริโภคการที่อธิบายถึงปุ๋ยอันนี้มายังไงเป็นยังไงเนี่ยต้องอธิบายถึงนิสัยใจคอของคนที่ทำปุ๋ยนี้ด้วยพฤติกรรมเขาบุคลิกเขาความรู้ความสามารถเขาและเขาก็เป็นคนที่ทำอะไรที่เกี่ยวอุตสาหกรรมเขาไม่เคยพลาดแต่ถ้าเขาทำอะไรที่เกี่ยวกับเขาเคยไปทำเหล้าขายแล้วเขาเจ๊งแต่เขาทำอุตสาหกรรมอะไรก็ตามเขาเจริญเติบโตหมดทุกอย่างและท่านผู้ชมอย่าลืมนะฮะเขาคือต้นแบบในการสร้างอุตสาหกรรมเปโตรเคมีคอลปตท.วันนี้เจริญเติบโตมาทุกวันนี้เพราะฝีมือของ IRPC ไม่ใช่ด้วยตัวปตท.ด้วยตัวเองท่านผู้ชมครับนี่แหละคือสิ่งที่ผมอยากจะเล่าให้ฟังครับ